สวัสดีค่ะคุณแม่ทุกท่าน ดิฉันปิริยพรทากสึพิธีกรจาก The Asian Parent Channel ค่ะ ดิฉันเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ยุคใหม่ทุกคนนะคะ ปรารถนาที่จะเห็นลูกมีพัฒนาการที่ดี มีความพร้อมรอบด้าน ทั้งด้านร่างกายแล้วก็จิตใจ รวมไปถึงอยากเห็นลูกอยู่ในสังคมร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุข และนั่นก็เป็นพื้นฐานสำคัญในการที่จะให้ลูกประสบความสำเร็จในอนาคต เราไปฟังคำแนะนำจากคุณหมอผู้เชี่ยวชาญด้านพัฒนาการเด็กทั้งสองท่านไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับปิ๊กปี้ครับ
ค่ะ อย่างแรกเลยค่ะอยากจะให้คุณหมอแนะนำคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
ครับผม
ว่าการเลี้ยงลูกเนี่ยในการส่งเสริมให้ลูกเนี่ยมีพัฒนาการที่ดีเนี่ยได้อย่างไรคะอืม
อันดับแรกคุณพ่อแม่ต้องหาโอกาสนะครับพอหาโอกาสได้แล้วเนี่ยต้องเปิดโอกาสให้ลูกได้เรียนรู้ ให้เขาได้มีโอกาสที่จะพัฒนาตัวเองผ่านสิ่งต่างๆรอบตัว
อืม
สิ่งแวดล้อมนี่แหละครับคือสนามของการเรียนรู้และให้ลูกได้พัฒนาตัวเอง
อืม
ที่สำคัญลูกต้องไม่เจ็บไม่ป่วย
สมัยนี้นะคะคุณหมอ โอ้โฮ โรคใหม่ๆเนี่ยเกิดขึ้นมามากมาย เราพบเลยนะคะว่าเด็กหลายคนเนี่ยพอกลับมาจากโรงเรียนเนี่ยป่วยบ่อยมาก
ค่ะ
ในทางกลับกันนะคะ ก็มีเด็กบางคนค่ะ
ครับ
ไปโรงเรียนที่เดียวกัน เรียนห้องเดียวกัน แต่กลับมีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง แล้วก็ยังมีพัฒนาการที่ดีอีกด้วย
ครับ
ค่ะ ค่ะ
อยากจะถามคุณหมอเลยค่ะว่าทำไมร่างกายของเด็กแต่ละคนถึงได้แตกต่างกันคะอืม
เด็กปัจจุบันเนี่ยพบว่าไม่สบายกันมากนะคะเพราะว่าเขาไปโรงเรียนกันตั้งแต่อายุน้อยๆนะคะ
ค่ะ อืม
โดยการเจ็บป่วยที่พบบ่อยในเด็กเล็กก็คือการติดเชื้อของระบบทางเดินหายใจและก็ทางเดินอาหาร เพราะฉะนั้นเราก็จะพบเด็กที่มีอาการท้องเสียเป็นหวัดปอดอักเสบเนี่ยพบมากเลยนะคะการที่จะป้องกันไม่ให้เขาติดเชื้อบ่อยนะคะ
อืม อืม ค่ะ
ทางหนึ่งก็คือการให้วัคซีนป้องกันโรคนะคะ
อืม
ส่วนอีกทางหนึ่งที่มีความสำคัญไม่แพ้กันก็คือการมีโภชนาการที่ดีค่ะ
โภชนาการที่ดีเนี่ยเป็นแบบไหนคะ
อาหารที่ดีที่สุดสำหรับเด็กก็คือนมแม่นะคะ
ค่ะ
เนื่องจากในนมแม่นี่มีส่วนประกอบนะคะ ที่มีส่วนช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโรค ส่วนประกอบหนึ่งที่สำคัญก็คือจุลินทรีย์สุขภาพที่ชื่อว่า Lactobacillus rhamnosus จี จี จ
อืม
ุลินทรีย์ตัวนี้มีผลงานวิจัยทางการแพทย์จำนวนมากนะคะ
ค่ะ
พบว่าสามารถช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโรคนะคะ
อืม
ช่วยป้องกันการติดเชื้อของทางเดินอาหาร และช่วยป้องกันการติดเชื้อของระบบทางเดินหายใจ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าคุณแม่เนี่ยไม่สามารถให้นมแม่ได้ คุณแม่ก็อาจจะเลือกนมนะคะ ที่มีส่วนผสมของตัว Lactobacillus rhamnosus จี จี ค่ะ
พอคุณหมอบอกว่าเหมือนมีเกราะป้องกันตามธรรมชาติเนี่ยดิฉันเห็นภาพชัดในหัวเลยนะคะว่าถ้าลูกเราแข็งแรงเนี่ยเราก็จะมั่นใจว่าลูกเราเนี่ยสามารถที่จะออกไปเผชิญโลกกว้างได้อย่างมั่นใจเลยนะคะคุณหมอ
ครับ ถูกต้องครับนอกจากร่างกายจะแข็งแรงแล้วนะครับอย่าลืมส่งเสริมให้ลูกๆนั้นมีทักษะทางสังคมที่ดีด้วยที่เราเรียกกันว่า
อืม อืม
SQ นี่แหละครับ
ปกติแล้วเนี่ยเราก็จะรู้จักคำว่า
ครับ
ไอ คิว อี คิวอยากจะทราบว่า
ครับผม
SQ เนี่ยจริงๆแล้วมันคืออะไรเหรอคะคุณหมอ
ครับ SQ ก็ย่อมาจากคำว่า Social Quotient นะครับ ซึ่งหมายความว่าความฉลาดทางสังคม
อืม อืม
ความฉลาดทางสังคมนี่หมายความว่าเด็กๆนั้นสามารถที่จะปรับตัวให้เข้ากับบริบทแวดล้อมได้เป็นอย่างดี หรือว่าเวลานี้ควรทำอะไรไม่ควรทำอะไร
แล้วเด็กที่มี SQ ดี เนี่ยเขาจะมีลักษณะเป็นอย่างไรคะ
ก็อาจจะแตกต่างกันบ้างตามช่วงวัยนะครับ อย่างเช่นถ้าหากว่า
อืม
หก เดือนแรกเนี่ยจะเห็นเลยว่าเด็กบางคนปรับตัวง่าย กินง่ายนอนง่าย
อืม
ในช่วง หก เดือนถึง สิบสอง เดือนที่สองเนี่ยจะเห็นว่าเด็กส่วนหนึ่งเริ่มรู้จักอดทนรอคอยได้มากขึ้น เวลาหิวก็ไม่ต้องกินทันทีนะครับ
อืม
เวลาร้อนเวลาหนาวก็รอได้ หนึ่งถึงสาม
อืม
ปีเป็นช่วงวัยต่อแตกก็สามารถช่วยตัวเองได้มากขึ้น ควบคุมตัวเองได้ อารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง ไม่ไปร้องกรี๊ดกรี๊ดตามห้างบ่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ
อา
พอ สามถึงห้า ปีก็จะเห็นละปรับตัวเข้ากับเพื่อนที่โรงเรียนอนุบาลได้ ไปโรงเรียนมีขนมก็แบ่งเพื่อนกิน มีอะไรก็แบ่งเพื่อนเล่น ตรงนี้ก็เป็นตัวอย่างของเด็กที่มี SQ ดี ตามช่วงวัยของเขาครับผม
อืม แล้วคุณแม่ค่ะควรที่จะพัฒนาตัว
ครับผม
SQ ของลูกเนี่ยได้ตั้งแต่ลูกอายุเท่าไหร่คะ
จริงๆอันดับแรกเลยนะครับ คุณแม่เองต้องเตรียมตัวเองก่อนเนาะตั้งแต่เริ่มรู้สึกว่าตัวเองจะมีลูกละหรือว่าระหว่างตั้งครรภ์
อืม
เพราะว่าเก้า
ค่ะ
เดือนที่คุณแม่ตั้งครรภ์เนี่ยหลังจากคลอดมาปุ๊บเนี่ยคุณแม่ตั้งแต่ขวบปีแรกนะจะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูก แล้วลูกจะซึมซับจากสิ่งที่พ่อแม่ปฏิบัติ วิธีคิดวิธีปฏิบัติของพ่อแม่
ใช่ค่ะ วัยเด็กเนี่ยเป็นวัยที่มีพัฒนาการทั้งทางด้านร่างกาย
อืม
สมอง อารมณ์ และก็สังคม เพราะฉะนั้นการมีระบบภูมิคุ้มกันที่ดีเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นมาก
อืม
เพื่อช่วยให้เขาเนี่ยสามารถเรียนรู้ได้อย่างไร้ขีดจำกัดค่ะ
ก็นอกจากร่างกายจะแข็งแรงแล้วนะครับ คุณพ่อคุณแม่ครับ อย่าลืมส่งเสริมให้ลูกมีทักษะทางสังคมที่ดีด้วยความสามารถในการปรับตัวนี่แหละจะทำให้เด็กๆนั้นใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขและประสบความสำเร็จนะครับ
ค่ะ
เรียกว่ามี SQ ที่ดีนี่แหละครับ
วันนี้เนี่ยเราก็ได้ความรู้มากมายนะคะ จากคุณหมอต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับ
สุดท้ายนี้แล้วค่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็อย่าลืมนะคะ สร้างทักษะทางด้านสังคมให้กับลูกอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะเรื่องของโภชนาการ ควรเลือกนมที่มีสารอาหารที่มีประโยชน์ เพื่อเตรียมความพร้อมสู่การเป็นผู้นำตัวน้อยในอนาคต วันนี้เราทั้งสามคนขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ